เมื่อได้รับแจ้งว่าเบรกเกอร์ที่โรงงานแห่งหนึ่งได้ระเบิด 2 ตัว เราได้ทำการเข้าไปดูแลหน้างานและทำการกู้ระบบโดยด่วน โดยปรากฏว่าเบรกเกอร์ 800 แอมป์ 2 ตัวได้ช็อตและระเบิดทำให้บัสบาร์และสายไฟในตู้ไฟชำรุดมากพอสมควร เราเองจำเป็นจะต้องเอาเบรกเกอร์รุ่นใหม่และ type ใหม่เข้าไปทดแทนเบรกเกอร์รุ่นเดิม ซึ่งในวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งแต่ละที่แต่ละหน่วยงานปิดไม่สามารถที่จะเบิกของได้ สิ่งที่สำคัญคือในร้านของเรามีเบรกเกอร์ขนาด 800 แอมป์สำรองอยู่ และมีขนาดสูงสุดถึง 3,200 แอมป์เพื่อที่จะรองรับการใช้งานของลูกค้าในกรณีเร่งด่วน ในกรณีนี้เราได้ทำการแก้ไขทำความสะอาดภายในทั้งระบบ แล้วก็ตู้เมนบัสบาร์ทั้งหมดเราได้ทำการใส่ฉนวนใหม่เข้าไป เพื่อทำการแก้ไขให้ดูแล้วน่าจะอยู่ในความปลอดภัยกลับคืนมาสู่ในสภาพเดิมมากที่สุด ซึ่งปฏิบัติการนี้เราจำเป็นจะต้องนำบัสบาร์มาดัดและขึ้นรูปใหม่ เนื่องจากว่าบัสบาร์เก่านะครับ เปลี่ยนสถานะของตัวนำชั้นดีกลายเป็นตัวนำชั้นเลว และเปลี่ยนสภาพเป็นบัสบาร์อ่อน ซึ่งไม่เหมาะสมกับการใช้งานต่อไปได้อีก เราทำการเอาบัสบาร์เข้ามาประกอบในตู้ และทำการหุ้มปลอกฉนวนทุกจุดที่เป็นสะพานไฟ และที่สำคัญเลยเราได้มอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบ การกวดอัดจุดต่อทุกจุดให้กับเจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่ง ดูนะครับว่าภายในตู้นะครับมันแน่นไปด้วยสายไฟและบัสบาร์เป็นพื้นที่ที่ทำงานด้วยความยากลำบากมาก และที่สุดเราเองก็สามารถที่จะปฏิบัติงานเสร็จภายในระยะเวลา 19 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ส่งมอบงานให้กับลูกค้าให้รันระบบต่อไป เนื่องจากว่ามีพนักงานอีกหลายพันคนรอในการที่จะสร้างผลงานสู่ตลาดต่อไป และในขณะเดียวกันเราก็ทำการเคลื่อนย้ายตู้เมนขนาด 2,500 แอมป์เข้ามาชนกับตู้เดิม สุดท้ายแล้วการจ่ายไฟเข้าสู่ระบบ หลายคนยังมีวิธีการจ่ายไฟที่ผิดๆ เพราะฉะนั้นการจ่ายไฟลูกย่อยครับควรจะปิดลูกย่อยทั้งหมด แล้วเราค่อยๆเปิดลูกย่อยทีละตัว จ่ายไฟเข้าสู่ระบบ เพื่อที่ลดความสูญเสียให้เกิดน้อยที่สุด ถ้ายังมีกรณีที่อุบัติเหตุหรือมีปัญหาเกิดขึ้นในระบบ เราเองจะได้ตัดตอนได้ไวและทันท่วงที จนกระทั่งไม่ทำให้ระบบเสียหาย และแล้วที่สุดผลงานก็จบลง สวัสดีครับ